เดินชม ในในบริเวณ หน้าสะพานบ้านหนูตรงนี้นะครับขอความกรุณาด้วยนะครับที่มาตกปลาเขาเรียกว่าตกปลา บนบกเนาะไม่ได้ลงเรือนะครับเดี๋ยวก็จะมี ขอความกรุณาอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านก็ต้องนำรถของท่านไปจอดทางด้านนอกมากทางด้าน หลายๆภาคนะครับ ก็เรื่องของทุเรียนทุเรียนนี่ก็ไม่ต้องอาศัยลูกจ้างอะไรมากมายนะเพียงแต่ ท่านที่มีความชำนาญ
เป็นประกวดเป็นปลาพิเศษนะครับปลารวมก็ชั่งน้ำหนักเฉพาะปลาเกมไม่รวมปลาองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สิบสอง นะครับ ก็จะท่านประธานในพิธีอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับท่านสาธารณสุขอำเภอ
แล้วก็ไปตัดต่อต่อนะว่าทำให้รอหน่อยหน้าแก่ๆจะเพิ่ง
เชิญคณะกรรมการนะครับเข้าแถว นะครับ เชิญสมาชิกสภาองค์การ
ท่านนายกเทศมนตรีของใหญ่ ท่านกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับได้ให้เกียรติมาร่วมโครงการ แข่งขันกีฬาตกปลาขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ ประจำปีนี้ของเรานะครับ งานเรามีห้าวันเสริมและสนับสนุนกิจกรรมกีฬาตกปลา ของตำบลคลองใหญ่ ให้เป็นที่รู้จักแล้วก็มีประเภทที่ลงเรือแข่งขันจำนวน สามสิบเก้า ทีม
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ
บัดนี้ได้
ทุกท่าน หัวหน้าหน่วยทหาร หัวหน้าหน่วยงานตำรวจ ทุกท่าน ได้ เชิญผมมาร่วมงานในวันนี้นะครับก็มีหลายท่านนะฮะที่ เข้ามาร่วมงานนะครับบางทีก็จะต้องให้ประเทศต่างๆเนี่ย กำหนดมาตรการ เป็นไปตามของนโยบายตนเอง ในเรื่องประมงที่สนใจกีฬาตกปลาในประเทศ ฟื้นฟู เศรษฐกิจและสังคมที่มันชะงักแยกประเด็นเป็นว่า เรือที่ทำการค้าที่จะส่งขายกับต่างประเทศจริงๆเนี่ยอันนั้นก็อาจจะต้องเข้า
นี้นะครับเจ้าของรถที่จะออกเรือก็ ช่วยขยับรถของท่านไปจอดด้านข้างนอกด้วยนะครับโดยเฉพาะ เจ้าเศรษฐีปลา คาดว่า หนักเกินห้าร้อยกิโล เขาต่างๆฝากเขาแล้วนะครับอย่าทิ้งลงทะเลนะครับเก็บกลับมาใส่ถุงกลับมานะครับ
นะครับก็ทยอยกันเข้ามานะครับสำหรับนักกีฬาปั่นจักรยานนะครับโดยทีมงาน